สวัสดีครับ
ดีค่ะ อาตุ๊ยตุ่ยค่ะ
ตอนนะครับ
โจครับ
ค่ะ ช่วยกรุณา อันนี้คือ ไอ จี ของพวกเราทั้งสามคนนะคะ
ใช่แล้ว
คือเกรงใจจังเลยอ่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ไป follow ค่ะ หลายคนก็ follow แล้วขอบคุณมากๆนะคะ
สักนิดสักหน่อย
อืม
รวมถึง subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ
ใช่
และมียอดคน follow เพิ่มนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไม่ไม่ใช่ follow เฉพาะในในช่องนะมา
ทุกๆคนทุกๆข้อเลย
follow แถวบ้านด้วย
มาฟัง
อันนั้นตำรวจค่ะ
เห็นเขามาเซ็นเซ็นแล้ว
ใช่แต่ว่าช่วยบอกด้วยนะคะว่าที่นี่เราไม่ได้เล่นไพ่เล่นอะไรนะคะ แล้วเวลาเราอยู่รวมกันสี่คนคือเราอยู่กันแค่นี้จริงๆ
เออ
เราไม่ไปปนเปื้อนที่อื่น เรามัดรวมกันไว้ในช่วงนี้ค่ะ
ใช่ ถึง
กักตัวก่อน
ถึงจะเล่นไพ่เราก็เล่นไพ่กินน้ำนะครับไม่ได้ใช้ตังค์
เราไม่ได้เล่นไพ่ค่ะตอน
<laughs> โอเค โอเค
เราไม่ได้เล่นไพ่ค่ะเราดูหนังดูละคร
ดูหนังดูละคร เออ
คือหลายคนอาจจะเห็นอาการดูอาการเราออกแหละ
คิดถึงใด
เรา เราเราเฟ้งค่อนข้างจะเฟ้งนะ หลังจากที่
ๆอืมเฟ้งฟาง
ลืมใหม่
เออจริง
อ้าวลืมไมค์
เอาใหม่เลย
ใช่กำลังจะทัก
แต่เสียงได้อยู่ปะไม่ได้
แต่ต้นคลิป
เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ลืมไมค์ครับ
ครับ
ไม่รู้จะเอาหน้าไป
อ่าใส่ไมค์แล้ว
จะเอาหน้าไปไว้ไหนเลยอ่ะพูดไป
เป็นยูทูบ
เออ
พูดมาก็
เบอร์มือใหม่
อืม
เสียงก็เบาไปซะออก แล้วก็คือติดไมค์ก็คือต่อเลยนะด้าน
อืม ต่อเลย เออ ต่อเลยแล้วกันเนาะ
ไม่เป็นไร
ก็มันก็คือมันก็
มันได้กำลังได้
อืม
คือ Family อะเนาะเราดูในฐานะ
อืม
อืม
แบบไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเราดูในฐานะดูซีรีส์ไปด้วยกัน
เป็นชาวบ้านดู
จากบ้านหนึ่ง
บางคนก็มาว่าเราแบบไม่มีระบบอ่ะ
อยาก
เออ
ก็ถูกต้อง
ก็มันไม่มีระบบ
ก็ไม่มีระบบจริงๆเออ ก็ต้องยอมรับ
ก็ทำให้มีระบบสิเขาจะได้ไม่ว่าแต่ว่า
อ๋อ
อยากทำไหมก็อยากถามว่าทำได้ไหมก็คือไม่ได้
อย่า ก็ไม่ได้ คือมันเริ่มต้นมาจากการใช้ชีวิตของเราไม่ค่อยมีระบบอยู่แล้ว จะมาเปลี่ยนให้เรามีระบบมัน
ไม่เราก็จะ ค่อยๆ
อ่า
ก้าวสู่ความเป็นระบบทีละน้อยหน่อย
อ่า
ทีละนิดนึง
อืมอืม
เออ
อืมคิดว่า
อืม
นี่ไงเราเริ่มจากการมีไมค์ละ เป็น
อืม
อืม
ก้าวแรกของเรา
พอเราเริ่มมีไมค์ปุ๊บมาสองสามรอบ
อืม
เราเริ่มจากการไม่มีไมค์อีกละเริ่ม
เนี่ย
เออด้วยการลืม
ด้วยการลืม
เคยตัว
เจริญแล้วล่ะ
โอเค
ไม่หรอกใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เพราะ
อืม
หลังจากชีวิตของเราเนี่ย
ว่า อืม
เหมือนมีรอยโหว่ไปอะไรหายไปจาก
อืม
เพราะว่านิทานพันดาวมันจบแล้วไงคุณอาเราก็เลยแบบ
ชีวิตเรา
อืม
หัวหน้าภูกับครู
อืม
กับครูเทียนเออ
สีเทียนอ่ะเขาไม่ได้อยู่กับเราอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคะเขามา
ใช่ เราก็เลยขึ้นฮอดเขาฮะ
คิดถอนว่าคนอีสานเนอะค่ะเขามาอยู่
เออเอาเราก็เลย
คนเหนือต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
ภาคเหนือไอ้ กึดเติง
ขึ้น
กึด
หา
เติงเออเรา
เติง
อืม
ก็เลยขึ้นเติงเข
กึดเติงหา
เออวันนี้
า
ครูเนอะ
เราก็ได้มาดู reaction ของทั้งสองคนหน่อยเนาะวันนี้เขาไป
มีอะไรอีกอ่ะ
ออกรายการ
ออกรายการสัมภาษณ์
อืม
ไปดูความน่ารักของเขาเล่นเกมตอบคำถาม
ในความเป็น Earthmix เนาะ
ใช่
ใช่
ก็ดีแต่ว่าเธอสองคนเป็นใครอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพิ่งกลับมาจาก
กรมทหาร
ใ
ใช่อะ
เรียนรอดอเหรอ
เรียนรอดอมา
อ๋อ
อยากจะแบบเอ๊ะดูเด็กลงนิดนึงก็เลยเอาผมสั้นหน่อย
ได้ผลไหมคะอยากจะได้ดูเด็กนะคะหนึ่งต้องกินเคียวพาส
สอง
ก็คือไปทำทรีทเมนต์ที่
W
นะคะ
ไปจิ้มหน้า
ใช่
อ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่า
ไปไป
ชื่อคลิปว่า
ชื่อคลิปว่า Kazztalk ห้ามพลาดเมื่อ Earthmix ต้องทายใจกัน Kazztalk X นิทานพันดาวนะครับ
Yes ทาง Kazz Channel นะครับเครดิตของเขานะครับช่องนี้นะครับ
Kazz เขาใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวศูนย์คะแนน
ชอบแกล้ง ช่วยมาเป็น power bank ของเราหน่อยได้ไหม
พูดเพิ่มเสียงหน่อยนะคะ
สวัสดีครับผมเอิร์ธครับ
สวัสดีครับผมมิกครับผม
ครับ พร้อมฮะ
พร้อมครับ
ฟันสวยจริงๆฟัน
ฟันใคร
กินข้าวครับ
ทั้งคู่เนาะ
สามคำตอบ
ครับกินข้าวครับไปเที่ยวครับเพราะว่าผมทำงานแล้วไม่ค่อยได้กินข้าวก็เลยถ้าหยุดผมน่าจะกินข้าวทั้งวันเลย เดี๋ยวพอ
ไม่ไม่มีจับเวลาไม่มีจับเวลาแล้ว
เอาเหรอโอเค
ตอนนี้อยากไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุดคะ
ทะเลน้ำตกภูเขาครับทะเลเป็นที่ที่มิกชอบไปเที่ยวที่สุดน้ำตกคือกับภูเขาก็คือคิดไม่ออกอยากก็เลยไปอีกสองที่แทน
อืมเดี๋ยวพาไป
เอ่อ
จับเวลาด้วย
ยากนะขอพร
ไปเที่ยวได้ครับ เพราะว่าผมอยากไปเที่ยวต่างประเทศครับแต่แต่ว่าเขาปิดประเทศก็เลยไปไม่ได้เพราะว่าโควิด
แกดูไม่ได้เที่ยวไม่ได้กินเนาะ
ผัดกะเพราผัดข้าวผัดแล้วก็ อย่างนี้
อะไรนะอะไรนะ
แกงอะไรนะ
แกงฮังเล
อะไรนะ
อ๋อ
แกงฮังเล
แกงฮังเล
เพราะว่ามิกเป็นคนเหนือไงแล้วมิกรู้สึกว่าแกงฮังเลมันเป็นอาหารภาคเหนือที่แบบคนภาคน่าจะชอบเออแล้วเขาไม่น่าจะเคยกิน
อืมไม่เคยกิน
เพลงที่ชอบฟังช่วงนี้ค่ะเอิร์ธ
พีเตอร์ครับ เอ่อ Story ครับเอ่อคลัชครับฟังบ่อยครับในใน YouTube ใช่ตื่นมาก็ฟังก่อนนอนก็ฟังครับ
ไม่ฟังเพลงตัวเองบ้างหรอนี่ฟังเพลงอะไรตลอดเลยนะ
ดอยผาตั้งครับ
คอยผ่าน
เพราะว่าดอยผาตั้งดอยอินทนนท์ดอยสุเทพ
เดี๋ยวศูนย์คะแนน
เพราะว่าเป็นที่มีความทรงจำครับเพราะว่าซีรีส์นิทานพันดาวไปถ่ายที่ดอยผาตั้ง
อ๋อ
แมวหนูกระต่าย
แมว
แมวแบบมันน่ารักมันแบบขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ย
เฮโร่ไป
ทั้งแมวทั้งหนูทั้งกระต่ายเป็นสัตว์ที่ขี้อ้อนหมดเลยแล้วมันก็แบบมันขนมันนุ่มเวลาจับเวลากอดอะไรเงี้ยมันแบบมันนุ่มนิ่มดี อ่ารัก
รักอะไร
อ๋อไม่รู้จักนะ จำไม่ได้เลยอะ
รักอะไร
อาจจะนึกเรื่องได้
ไฮบายมาม่ายูแล้วก็นิทานพันดาวครับผม
แรงมาก
ดูเรื่องยูเหมือนกันเลย
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ทำให้ผมได้มีโอกาสมาถ่าย Kazz Magazine ครับผม
จงบอกจุดเด่นของคนข้างๆค่ะเอิร์ธ
ปากครับ ตาครับ อ่าผมครับ
ทำไมเหรอเลือก
ปากเขาได้รูปดีครับ แล้วก็เหมาะเหมาะกับโครงหน้าเขา
อ่า
ผมอันนี้คือคิดไม่ออก
อยากบอกอะไรกับคนข้างๆคะ
ขอบคุณขอโทษขอบใจครับ
เออทำไมครับ
จริงๆอะขอบใจขอบคุณอะ category เดียวกันแต่ว่าคิดคำสุดท้ายไม่ออกก็เลยเอามารวมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่เขาเป็น partner ที่ดีเป็นพี่ที่ดีครับผมแล้วก็ขอโทษที่บางครั้งเราอาจจะทำตัวไม่ดีกับเขาไปบ้างแล้วก็ขอบใจก็คือขอบคุณนั่นแหละครับแค่คิดคำไม่ออกเฉย
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะพี่ๆทีมงานนะคะจะมีเกมมาให้น้องๆเล่น
พอสก่อนนะ
เป็นเกมอะไร
เกิดความรู้สึกอะไรไหมรู้สึกว่าแบบคือฉันไม่เคยเห็นเอิร์ธที่อื่นไง
ในมุมนี้อย่างนี้เหรอ
ไม่เคยเห็นอะไรนอกจากหัวหน้าภูผา คือตัวจริงเขาเป็นแบบนี้เหรอ
เด็กๆ
น่ารักเออแบบเด็กๆอ่ะ แล้วเขาไปสวมบทบาทของหัวหน้าภูผาแบบ
ซึ่งแบบเข้มขรึมเนาะ
นั้นน่ะ ซึ่งเข้มขรึมคือแบบ
เออ
คือตอนแรกแบบ
contrast กันอะ
ใช่มึงมายืนหน้าบึ้งหน้าเข้มมึงมายืนนี่
ว่า อืม
คือเขาเขารับบทบาทได้ดีมากเลยเนาะ คือตัวจริงเขาเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
น่ารักเป็นน้องยังเด็กอยู่เลย
ตอนแรกตั้งใจจะดูหัวหน้าภูผามากๆอ่ะแต่พอ
อืม
อ้าว นี่มันคนละเรื่องมันคนละคนเลยอ่ะ แต่ว่ามันน่ารักอีกแบบหนึ่ง
อ่า
กับกับความธรรมชาติของการนั่งคุยกันของพวกเขาอะคือแบบว่า
มันน่ารัก
อืม
ตัวตนจริงๆเขาเป็นอย่างนี้
เออ
เขาดูเข้ากันดีเนาะ
เออดูสนิทกัน
เออ
ดูเกื้อกูลต่อกัน
อืม
ดูในมีความเมตตาให้กันอ่ะกับอีกอีกหนึ่งอย่างคือภายใต้สภาวะกดดันที่แบบกูต้องตอบสามอัน
อืม
ภายในเวลาน้อย
ใน ในเวลาน้อยๆอ่ะ มันจะทำให้คนเราอ่ะ ไม่สามารถฟอร์มอะไรได้เยอะอ่ะ
อืม
ๆ เออจริง คิดอะไรเป็นความคิดแรก
พูดออกมาเลย
เป็นตัวตนจริงอ่ะใช่ไหม
อืม
เออ แล้วความสภาวะบีบคั้นนั่นมันก็ทำให้เห็นความคิ้วของเขา
อืม
ความเลิกลักความแบบ โอ๊ยโอ๊ยอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
คือมันทำให้เราได้เห็นดีอ่ะ
ในมุมที่น่ารักของเขาแบบนี้
ไอ้ ยะดีมากเลยอ่ะอืม
เอ้นี่เราต้องเปิดไฟข้างบนเลยปะ
ใช่ เปิดเลย โอเค
เออ
เป็นไงคะ
เมื่อกี้เป็น
พอเริ่มมืดก็เปิดไฟ
ผีไปนิดนึง
เออ
พอเริ่มมืดก็เปิดไฟก็คือว่าทุกอย่างไม่มีอะไร
ดาว
เป็นระบบ พาปันดาว
นี่ว่ามันดาว
ดาวเริ่มมา
ดาวเริ่มมา
อ่ะ
เปิดไฟอันนี้ไปดูต่อนะ
ต่อ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะพี่ๆทีมงานนะคะจะมีเกมมาให้น้องๆเล่น จะเป็นเกมอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาชม
เกมตอบแบบไหนให้ตรงใจเธอ กติกาการเล่นเกม
ทีมงานจะมีคำถามเตรียมไว้ให้ผู้เข้าแข่งขันคนละ ห้าคำถาม
ครับ
โดยให้ทั้งสองคนทายใจฝ่ายตรงข้ามว่าจะตอบว่าอะไร
ครับ
แล้วให้พูดออกมาพร้อมกัน
อืม
ใครตอบถูกเยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะไป ส่วนผู้แพ้จะโดนบทลงโทษที่ทีมงานเตรียมไว้ให้
ว้าว
โอเคเด็กๆพร้อมไหมคะ
ครับผมพร้อมครับ
เที่ยวหรืออยู่บ้านหนึ่งสองสาม
เที่ยว
อัดอั้นเหรอเนาะ
คำถามที่สองนะคะโทรหรือไลน์หนึ่งสองสาม
ละ
เอา
อะไรครับตัวเนี้ย
ไม่ตรงเหรอ
โทรหรือไลน์
ไลน์
ก็ไม่รู้คำตอบแล้วอ่ะ
เอาเป็นมุกมันเป็นมุก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอาใหม่ค่ะโทรหรือไลน์หนึ่งสองสาม
ไลน์
ต่อไปนะคะคำถามที่สามดุหรือโดนดุหนึ่งสองสาม
ดุครับ
ชอบแกล้งหรือถูกแกล้งหนึ่งสองสาม
ชอบแกล้ง
ชอบง้อหรือชอบงอนหนึ่งสองสาม
ชอบง้อ
เอ้ย
โอ้ยหัวหน้าภู
ก็เป็นเด็กมาก
ใช่เด็กมากอ่ะ
ชอบกินหรือชอบนอน
ชอบ
สองสาม
ชอบกิน
ข้อสองนะคะ
แกบอกแกว่างแกจะกิน
หนึ่งสองสาม
ของหวานอ้าว
ผมไม่ชอบกินของหวาน
ทำไม
ไม่จริงไม่จริง
ถามเอิร์ธไม่ใช่เหรอ
อ่า
โอเคอ่ะ
โอเคข้อสามนะคะ ชอบกอดหรือโดนกอดหนึ่งสองสาม
โดนกอด
โอเคกอดแบบไหนคะ
ครับ
อ่ะ
กอดให้เดี๋ยวกอดให้
กอดกอดปกติแหละครับผมกอดกอดคออะไรอย่างงี้ก็ได้
อ่า
เดี๋ยวกอด
ใช่
สี่เนาะชอบอ้อนหรือโดนอ้อนหนึ่งสองสาม
ชอบอ้อน
อ่านี่ไงเข้ากันพอดีอ้อนกับโดนอ้อน
ชอบเขาหรือเขาชอบหนึ่งสองสาม
ชอบเขา
โอเค
อันนี้คือเอิร์ธไทย
คือยังไงนะมันต้องตอบของอีกฝั่งเหรอตอบ
ใช่
อ๋อ
ให้มิกเป็นคนเฉลยแล้วก็พูดพร้อมกัน
อ๋อ
มิกกับไทยเอิร์ธถูกห้าข้อ
บทลงโทษของน้องเอิร์ธจะเป็นอะไรอ่าเดี๋ยวพี่จะให้บทมา
ครับ
แล้วหนูก็หันไปพูดกับคนข้างๆใส่ด้วยน้ำเสียงน้ำเสียงและท่าทางที่ให้มานะ
อ่า
พร้อมสำหรับบทลงโทษหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ ช่วยมาเป็น power bank ของเราหน่อยได้ไหม เวลาเราเหนื่อยเนี่ยเราจะได้ขอชาร์จพลัง
โอ๊ย ขำอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ได้ช่วยมาเป็น power bank
ทำไงดีอะช่วยมาเป็น power bank ของเราหน่อยได้ไหมวันไหนที่เราไม่ไหว เราจะขอชาร์จพลัง
ได้ได้
มิกก็ส่งให้นะ
ช่วยมาเป็น power bank ของเราหน่อยได้ไหมวันไหนที่เราไม่ไหว เราจะขอชาร์จพลัง
<laughs>
อ่ะได้ก็ได้ครับผม
ผมสองคนนะครับก็ขอฝากซีรีส์นิทานพันดาวนะครับผมตอนนี้กำลังเข้มข้นอยู่เลยนะฮะถ้าใครอยากรู้ว่าครูสีเทียนกับหัวหน้าภูผาเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องอะไรอีกก็ขอฝากติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะครับ
ใช่ครับผม ครับผมก็ขอฝากซีรีส์นิทานพันดาวไว้ด้วยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูอาจ
อืม
อืม
จะได้รับทัศนคติใหม่ๆได้มุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตหรือว่าได้ข้อคิดอะไรดีๆกลับไปนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็
อ่าสามารถดูย้อนหลังได้ที่ ไลน์ ที วี ครับสี่ทุ่มครึ่งครับ Cast Talk
Cast Talk
บ๊ายบาย
คือเรามาดูเขาช้าไปถูกไหม
ใช่นี่หนึ่งเดือนที่แล้ว
แล้วคือจบแล้วเนี่ย
ช้าไปมากด้วยนะ
อืม
จบแล้วเนี่ย
อืม
จบแล้ว
เจ็ดนาที
มันเพลินน่ะ มันเหมือนเพิ่งหายใจได้หนึ่งเฮือกอ่ะ
เออ
อืม
แล้วมันก็จบอ่ะ
อืม
อืม
คือมันเพลินแบบ
เวลาแห่งความสุขอะเออ
มันผ่านไปรวดเร็วอ่ะ
อืม น่ารักเนาะ
คนที่มันมีผลต่อใจเรามันเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้มีอีกหลายรายการเลยนะเนี่ย
อืม
ที่เราไม่ได้ตามดูอะเนาะ
อืม แล้ว แล้วเขามาแบบโปรโมทรายการ เอ้ยโปรโมทละครอ่ะ
อืม
อืม
ฉันจะบอกว่าเธอไม่ต้องโปรโมทหรอก
เราก็ดูแล
พวกกูดูสดทุกคืนเลยจ้า
ก็ยังงงอยู่ว่าเอ้าฝากติดตามเอ้านี่กูมาดูช้าไปเหรอวะหรือว่า
ช้า
ใช่
ยังไง
จ้า
จ้ะหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาโอ้โห
ช้าจริง
แต่ชอบที่มันเกมสนุกแล้วแบบ
เออ
เขาแบบเลิกลัก
อ่า
เออตลกดี
เออคือ ดีมากขอบคุณ
อืม Kazz
ช่องแคส
Magazine นะครับ
ด้วยนะคะ
อืม
น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ อืมแต่แคสชอบมีอะไรอย่างเงี้ยให้เราดูบ่อยๆเนาะทำมาน่ารักดี
ใช่
อืมติดตามศิลปิน
อืม
น่ารักขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อืมที่สำคัญใดๆคือคุณอาแบบเอ๊ะนี่มันเอิร์ธหรือเปล่านี่มันหัวหน้าภูผาเหรอ
คือ ใช่ใช่ฉันไม่เคยเจอเขาที่อื่นไง
เออคุณอาไม่เคยเห็นน้องใน mood นี้ในมุมนี้อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
เออ
อืม
แบบเซอร์ไพรส์อ่ะ
น่ารัก
แล้วก็คือ แปลว่าเขาแสดงละครเก่งว่ะ เขาดีไซน์เขาอินอยู่ใน
อืม
character
ต้องคี
จน
อืม
ปลุกเป็นหัวหน้าเนาะ
ทำให้เราเชื่อ อืม
อืม
นี่คาดหวังว่าเวลาไปเจอน้องข้างนอกอ่ะ
ต้องนิ่งเหรอ
จะเจอแบบนั้นไง
บ้
เออ
แล้วก็แบบ เฮ้ยหัวหน้า
า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตั้งใจจะเจอแบบนั้นไง อ๋อ ที่จริงเขาก็เป็นแบบ
อ๋อ
น่ารัก
เออ มนุษย์ใสน่ารักมากอ่ะ
แล้วดูขี้เขินด้วยนะดูแบบ
อืม
อืม
เวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ยดูแบบ
อืม อืมพี่
ขี้อายหน่อย
อืม
อ่า
อืม
แล้วดูแบบแกไม่ค่อยได้กินได้พักเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
อาจจะเพราะว่าอาจจะถ่าย
เหนื่อย
เหนื่อย
ทำไงทำงาน
ทำงาน
อืม
หนักหรืออะไรอย่างนั้นน่ะ
อืม
ถ้ามีวันหยุดเวลาว่างก็คือจะขอกินทั้งวัน
อืม
ชอบกินด้วย กินกับนอนเลือกกิน
ใช่
อืม
อ่ะเรามาถามคุณอาบ้างเร็วๆพี่เจส
โอ้ย
ๆว่า
สามวิ
โอ้ยมันต้องเตรียมอ่ะ
อ่ะ
ไอให้อาให้อาตอบคำตอบของน้อง
ต้องเตรียมนะ
แล้วพวกเธอตอบ
ไม่ไม่ไม่เกมแรกที่แบบว่าให้ตอบ
อะไร
อ่ะ
มาเลยสามวิ
อืม
อ่า
เป็นคำตอบของคุณดาเอง
สามอันเหรอ
อ่า
เออ
อ่า
สามที่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วถามมาสิ
เอ่อ
หนึ่งสองสาม
อยากกินขนมอะไรตอนนี้
ขนมหมา
สอง
ขนม
สามสี่
โอวัลติน
แล้วก็จะหมดเวลาอีกอันหนึ่ง
ยากเนาะ
ขนมกล้วยย่าง
ยากเนาะ
ยากคิดไม่ทันอ่ะ
อืม
ขนมหมาอะไรก็
ก็คือขนมของหมา
ขี้
อาตาตาโจบ้าง
อ่า
ห้าวินะหนึ่ง
ขนมเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
คำถามอื่น
หงสองสามอยากร้องเพลงอะไรที่สุดสามเพลงตอนนี้
โอ้ย เฮ้ยคิดชื่อไม่ออกเลยอ่ะละแปลไม่ออกบอกไม่ถูกแปลไม่ออก
บนบอกไม่
บอกไม่ถูกคือ
แปลไม่ออกเพลงบิวกินอ่ะ
เออ
แล้วเพลงบอกไม่ถูกคืออะไร
อีกสองเพลง เออเออ
หมดเวลาแล้วค่ะคุณแพ้
ที่สุดของฉันละกัน
ที่สุดของฉัน
หมดเวลาแล้วค่ะคุณ
ของอ่ะหมดแล้วเหรอ
ยี่สิบเอ็ด
เออ
อ๋อที่สุดของฉัน
ไหนลองสิ
สองพันสองลาสองพันยี่สิบเอ็ดราตรี
ร้องไงอ่ะ
เป็นหวายเหรอ
ที่สุดของฉัน
เออ
อยู่ตรงไอ้เหี้ยเพลงออฟ โอ้ยปล่อยโป๊ะ
อะไรอยู่ตรงที่หัวใจ
อันนั้นมันจุดอ่อนของฉันไม่ใช่ที่สุดของฉัน
เออ มั่ว
เขาใช่สิ
งงมาก
ตอนบ้าง
อ่ะ
ห้าวิ
ห้าวินะ
อ่ะ
เออนึกถึงคำอีสานสามคำพูด
เฮ็ดหยังขึ้นฮอด ไปใส่
ง่ายอ่ะ
ง่าย
เอายากกว่านี้
อืม
ใจไง
เออเห็นไหม
อืม
มาดูมังกึ
เจสซี่
อ่ะพี่เจซี่บ้าง
พระเอก
พระเอก
หนึ่งสองสาม
<laughs> ชอบทุกคน
ห้า
เอาไม่ต่อ
เธอชอบเยอะ
กินยองกินยอง
จินยองจินยองจินยอง
กินยอง
กินยอง
ก็คือสาม choice เป็นจินยองหมดเลย
ใช่
เออ เออดี
ห่วงของเขา
เออ
โอเค
จบไปแล้วกับ Kazztalk น่ารักดีอ่ะเออ
อืม
รอดูคู่อื่นๆเนาะในซีรีส์ที่เราติดตามอืม
ครับผม
หายคิดถึงเลยอะ
อืม
วิดีโอนี้
ใช่ใช่
สารภาพชอบเอิร์ธมากกว่าเดิม
อืม
จากวิดีโอนี้เนอะ
น่ารัก
รู้สึกนางขี้เล่นนางขี้อายนางแบบ
อ่าอ่าอ่า
เด็กใสๆตอนเป็นหัวหน้าดูดุอะไร
ไม่มีความเก๊กอืม
เอ้ยแต่เราชอบลุคหัวหน้ามากกว่า
ดูลูกหัวหน้าก็กล้าวใจ
เออ มันดูแบบ มันดูเข้มๆดีอ่ะ
อืมแต่ลูกน้องเอิร์ธก็คือดูแบบเลี้ยงง่ายอ่ะเอาของกินให้กินก็ก็ก็ได้ แล้วพาไปเที่ยว
เออ
เออ
แล้วเป็นคนยิ้มแล้วน่ารัก
ยิ้มแล้วโลกสดใส
สดใสเออ
ตาเขายิ้มปิดอย่างนี้เลยอ่ะเออ
อื น้องมิกก็น่ารั ก
น้องมิกก็คือก็แหละ
อืม
อืม
คือน้องมิกอ่ะมีความใกล้เคียงกับเมืองน่านกับสีเทียนประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ต้องไปเจอเรื่องสะเทือนใจ
กับสีเทียน อืม
นั่นคือต้องใช้การแสดง
อืม
แต่ว่า
กับ
ไอ้หัวหน้าภูผาเนี่ยมันมันคนละเรื่องกับน้องเอิร์ธตัวจริงเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอิร์ธ อืม อืม
เออ ก็ทำให้เรา
ก็เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
หลงรัก
อืม
อืม
มากกว่าเดิมปะอยากได้อยากได้แบบนี้มาเล่นที่บ้าน
ยาก
นี่ไงก็มีคนดูหลงรักโจมากขึ้นนะ
จริงเห
อ่า
จากเพลง
รอจากเพลง
ตอนแรกนึกว่า
ของ
ที่ร้องมั่วๆ เป็นคนโกะใส่ไงมันก็จะแบบ
อืม
อืม
โดนแกล้งเนี่ยคนแกล้งก็คือเนี่ยสองคน
โกะใส่ อืมโกะใส่วะ
มีเพลงอะไรตะแก
เออ
แปลไม่ออกบอกไม่ถูกอะไรวะ
เพลงแปลไม่ออกบอกไม่ถูก
เพลงของบิวกินบิวกินบอกว่า
ที่สุดของฉันอยู่ตรงที่หัวใจอ่ะเพลงอะไรวะ
คิดไม่ทันอ่ะมันเร่ง
งง
ที่สุดของฉัน
อ่ะ
ฉัน
อยู่ตรงที่
ดูตรง
เออ
หัวใจ
มั่วไปหมด
แล้วบิวกินบอกว่า เพลงมันเนื้อยังไงวะแปลไม่ออกบอกไม่ถูก
มันชื่อเพลงอะไรนะแปลไม่ออก
ก็ได้แต่ถามแปลไม่ออก
อ่
เออ
เฉย
ไม่มีบอกไม่ถูก
า
ๆอืม
เออเกมอย่างเงี้ยมันจะจะให้คนตอบแบบแสดงตัวตนได้มากเลยเนาะ
ก็คือโง่รู้เลยว่าอีเนี่ย
ใช่
ไม่แบบคิดไม่ออก
โง่
ไหวพริบ
คือมัน มันเป็นเรื่องของการแบบเค้นเอาคำตอบที่
เร็ว
เออ
ง่ายๆอ่ะอ่ะอย่างของ
อืม
ง่าย
ตุ้ยตุ่ยขนมอะก็กินอยู่ทุกวัน
ขนมหมา
ๆขนมหมา
เออมันก็
ขนมหมาก็กินอยู่ทุกวัน
ๆแต่ตอนตอนเนี่ยคือแบบคิดถึงใครอยู่แน่เลย
ตอบไม่ได้แต่ตอนอ่ะ ทำไม
ฮะ
มันออกมาจากคิดทอดไปใส่มาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าขึ้นหอดไปใส่
คิดถึงผู้ใดนะ
ขึ้นหอดบ้าน
อืม
โอ้คิดฮอดบ้านก็ไปฝากไปดูหน่อยนะคะบ้านต๊อดสาขาอุบลราชธานี
ตอน
W
ใช่ครับ
คลินิกนะคะแล้วก็สาขามุกดาหารฝากไปด้อมๆมองๆหน่อยนะคะ
อืม ใช่ ไม่ได้กลับนานแล้วฮะ
ไปดูแทนให้หน่อยนะคะ
โควิด ใช่แล้ว
อืม
จ้ะบ๊ายบายเจอกัน
ไปแล้วเจ้าคลิปนี้บ๊ายบาย
episode หน้านะครับบ๊ายบาย มี episode ด้วยเหรอก็ไม่มี
อ่า
ไม่มีก็ไม่นับ
ที่สุดของฉัน
แล้วแต่สะดวก
แล้วแต่
สุดของฉันอยู่ไหนคะ
อยู่ตรงที่หัวใจ
สวัสดีน้องไหวกับน้องออฟค่ะ
เออเข้ามาด้วยกันนะ
เข้ามา
อย่าให้เธอมองสายตา อย่าไปเผยความในใจ เก็บเอาไว้แค่ในใจที่ฉันสบตา